นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่กองทัพประกาศจุดยืนว่าไม่สนับสนุน Lazada ว่าเรื่องนี้ไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์แต่ดูปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเขาอ้างว่าเป็นการโฆษณาและเสนอขายสินค้าที่ไปรบกวนเรื่องความมั่นคงและด้อยค่าบุคคลกองทัพจึงออกมาต่อต้านและมีมาตรการต่างๆเขาคิดในมุมเขาแต่ทั้งหลายทั้งปวงต้องคิดให้รอบคอบว่าควรดำเนินการมากน้อยขนาดไหนให้เหมาะสมซึ่งเป็นดุลยพินิจของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการไปแสดงออกด้านอื่นๆเช่นการขายของออนไลน์หรือขยายไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันจะเกินไปหรือไม่ฝากให้ใช้ดุลยพินิจและความคิดให้รอบคอบ ให้สอดคล้องเหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นจะให้มากไปหรือน้อยไปก็ไม่เกิดประโยชน์ เมื่อถามถึงกรณีที่พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกยืนยันหากอนาคตไม่มีเหตุการณ์วุ่นวายจะไม่มีการปฏิวัติรัฐประหารเกิดขึ้นนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าขอบคุณผบ.ทบ.ที่กล้าประกาศแบบนั้นมันจะไม่มีเหตุให้เกิดการรัฐประหารยึดอำนาจแต่จะมีคนกลุ่มหนึ่งตั้งข้อสังเกตว่าจะเอาเหตุการณ์การบอยคอต Lazada กระตุ้นให้เกิดการต่อต้านหรือการชุมนุมประท้วงและก่อให้เกิดรัฐประหารหรือเปล่าดังนั้นการที่ผบ.ทบ.ประกาศออกมาแบบนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีตนเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคงไม่หลงเข้าไปร่วมชุมนุมยกเว้นมีการจัดตั้งอันนี้ไม่แน่เพราะที่ผ่านมาเกิดขึ้นแบบนี้ตลอด